หัวหน้าฮัลโหล
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่างแฟรงค์บาร์เบิลนะครับ
เออ หัวหน้าอันผมผมขอเบอร์หมู่เจ้าอันซี
วันนี้มาเสริมหล่อนะครับ หลังคาใหม่เนาะ
ซี เอสเนี่ยนะที่เฮ็ดงานอยู่
แฟรงค์ถอยมา
ซี ซี เอส นะที่เอาเบอร์ให้ให้เด็กน้อยไปสอบถามมานะ เออได้ยินบ่ครับ ผมขอเบอร์หมู่เจ้าที่อยู่ซี
สำหรับใครที่สนใจนัดส่วนตัวได้นะครับนะครับ
ซี เอสเนี่ยนะ เบอร์
นัดผ่านผมก็ได้นะครับ
ที่เอาให้ท่านพากินนะนะท่านพากินเพิ่นอยากโทรไปสอบถามนะ
ฝีมือไม่ต้องห่วงนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ
อ่าส่งส่งส่งเข้ามาใน message ให้ผมหน่อยเด้อ โอ้ครับผมจะ save ไว้ครับครับผม <laughs> ครับครับตอนนี้เลยเด้อท่านพากินเพิ่นเร่งเล่ามาครับครับขอบคุณครับ
ตอนนี้มีเสียงแทรกซ้อนนิดนึงนะครับ มันเป็นมาสเตอร์โจ๊กนะครับ ก็คุยงานอยู่เนาะ
Impress Impress ใช้คำนี้หรือเปล่า
จีบได้นะครับมาสเตอร์แฟรงค์โสดนะครับ
ความประทับใจ
คนนี้ก็น่าจะเป็นคนเดียวนะครับ ในช่วงสองปีสองปีหลังนี้เนาะ ที่ตัดผมให้นะครับ จริงๆก็อยากจะแบบมีคอนเซปต์แบบแปลกใหม่ เนาะว่าอยากไว้ผมยาวบ้างเนาะแต่ก็
มันไม่คือ
มันมันไม่ไหวเนาะ
มันไม่เหมือน
อีกอย่างก็แค่ว่องด้วยนะครับ ช่วงนี้
มันทรงครับมันทรง บะบะตัดผมกับผมมันทรงครับ
ผมพยายามให้เห็นคนตัดนะครับ ช่วงนี้
บะตัดผมมันทรงนะครับ
เพื่อจะได้ไม่เหงานะ
วันนั้นไม่ตัดก็เรียบร้อยครับ เดี้ยง
โอ้วันนั้นน่ะถ้าผมตัดผมกับอาจารย์แฟรงก์ก็ไม่แน่นะ มันอาจจะนั่นอาจารย์แฟรงก์ก็เล่นตัวก็ซื้อของนั่นโน่นนี่วันนั้น เราก็ไม่มีเวลาเนาะนัดกันไว้แต่ก็ไม่ได้มาสุดท้ายแม่งก็
เรียบร้อย
รถคว่ำ ไม่แน่นะครับ ถ้าวันนั้นตัดตัดผมก็อาจจะเป็นตัดตัดทุกตัดโศกก็ได้เนาะ
รอด อืมแล้วรอดเลย ตัดเคาะ
ดึง
หมอคิดกับหมอแป้งยิ่งกว่าตัดให้
ดึงดึงเกมตั้งแต่เช้า
เลยแค่ว่องเลย
คาดสิเจ็บเลยสะ
โอ้ยมาเซอร์กับ
ส่วนประกอบ
ทำไงได้วันจันทร์อังคารเอารถยนต์มาอย่างว่าบาดมือเจ็บเอามอเตอร์ไซค์มามันซะ
และหลักการทำงาน
ตกลงแล้วมอเตอร์ไซค์มันก็ต้องขี่เลนเลนเลนริมอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
กระถู
เขาบอกว่ามันไม่ใช่เลนถนนเขาบอก สรุปแล้วอ่ะร้อยไอ้ไม่ใช่นะอ่าสารวัตรเป็นผู้หญิงเนาะแกบอกมันก็ถูกต้องแล้วที่ทางฝั่งรถนั่นคือเขาผิดเพราะเขาออกมาจากซอยเขามันเป็นทางร่วมทางแยก เขาออกมานั่นเขามาจอดถึงเขาถูกแต่เขามาจอดห่างจากปากทางไม่ถึงยี่สิบห้าเมตรน่ะคือยังไงก็ผิดแกบอก ถ้ามันเลยจากปากทางเข้านั่นยี่สิบห้าเมตรไปนะคือไม่ได้ประมาทคือเรานะเป็นฝ่ายประมาทประมาณนั้นแต่เราก็ไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้ไม่ได้เอามาเป็นประเด็นเนาะ ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับ ในการรักษาตัวด้วยนะครับ หล่อแล้วไปไหนก็ได้นะครับ อาจารย์แฟรงค์นี่แก้ตัดผมแก้หล่อได้นะครับ แต่ไม่ได้แก้ผมงอกนะครับ อาจารย์แฟรงค์ย้อมผมไหม เสร็จแล้วเหรอ
นั่นแหละหล่อนะ
วันเลี้ยงส่งเธอ
โอ้ใครเป็นผู้เป็นคน นะหลังจากขี้เหร่มา
รอคอยเพียงแต่เธอ
โอ้สองสามเดือนป้าโต โกนผมตั้งแต่พฤศจิกาเนาะ
กลับมาหา
พฤศจิกาธันเอ้ยธันวามกราคมกุมภามีนาสามเดือน
ฉันอีกสักที เธอก็รู้
โอ้มีเพลงนะบ่
ที่เต็มอก ว่ามันเหงา สักเท่าไหร่
มีเพลงมีเพลงคอไปด้วยเหรอ
ตอนที่เธอจากไป
ได้
ใจจริงเนาะ
ฝากไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะนะทำหล่อนะครับใครอยากตัดผมเนาะไว้ใจได้ครับ อาจารย์แฟรงค์
แหว่งแน่นอนครับ
นะ นะครับ ของวันนี้อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองตัดเองนะครับรับประกันนะครับคุณภาพ นะครับ
โอ้ยไม่เห็นเลยจ้า
ไม่ต่างจากไปตัดร้านนะครับ
ไม่เห็นเลยจ้าไม่เห็นเลยจ้า
คิดไม่แพงเนาะอาจารย์
เบียร์ปองหนึ่ง
คิดไม่แพงนะครับ หนึ่งเมา
เมาเสาหน่อยคือถอนจันลา
เดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์แป๊บนึงเอ้าขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ